สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดฉะเชิงเทราได้เข้ามาจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน ห้า ฐานกิจกรรมดังนี้ ฐานที่ หนึ่ง กิจกรรมศิลปะการระบายสี ภาพโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในหลวงรเก้า ฐานที่ สอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเรียงความคำสอนของพ่อ ฐานที่ สาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบทร้อยกลอง ฐานที่ สี่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอักษรไขว้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ ฐานที่ ห้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านเกมบิงโก
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนโรงเรียนวัดประชาบำรุงกิจ ที่เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง การแข่งขันการจัดการค่ายพักแรม ม หนึ่ง ถึง ม สาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง โดยมีรายชื่อผู้เข้าแข่งขันดังนี้ หนึ่ง นายรังสรรค์สำอางเอม สอง เด็กชายธนภัทรสุดใจ สาม นายวรพล ไพวิโรจน์ สี่ เด็กชายวิวัฒน์ชัยดิสาภิรมย์ ห้า เด็กชายดิศรสำอางเอม หก นายพานุพงษ์เดชศักดา เจ็ด เด็กชายนวรัตน์อภิทักษกุล แปด นางสาวสุนิสาพันชนะ คุณครูผู้ฝึกสอน หนึ่ง นางสาวนิภาพรเกียรติเจริญสุข สอง นายวศินทร์มีถิ่น สาม นางสาวสุธิดากองคำ และ สอง การแข่งขันการสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน ม หนึ่ง ถึง ม สาม ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง โดยมีรายชื่อผู้เข้าแข่งขันดังนี้ หนึ่ง นายชัยวัฒน์ทองตัน สอง เด็กชายสุพนัทพลอยแหวน คุณครูผู้ฝึกสอน หนึ่ง นายวีรพลดลประสิทธิ์ สอง นายทศพลเกตอรุณ
และในวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดประชาบำรุงกิจได้ดำเนินการสอบ พี โอ เน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพื่อวัดและประเมินผลการสอบและเตรียมความพร้อมในการสอบโอเน็ตต่อไป และในสัปดาห์หน้านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม มีการสอบกลางภาคเรียนขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า
ขอบคุณค่ะ